คุณเคยเป็นไหมครับ สามีเนี่ยมองคุณเหมือนคนในบ้านมากกว่าผู้หญิงที่เขาอยากได้ อยู่ด้วยกันทุกวันครับ แต่ความรู้สึกเนี่ยมันห่างไปเรื่อยๆคำถามคือคุณหมดเสน่ห์จริงๆ หรือเขาแค่ชินจนสมองปิดโหมดตื่นเต้นไปแล้ว วันนี้ผมจะสอนวิธีครับ Reset สมองสามีให้กลับมาคลั่งรักเหมือนวันแรกที่จีบและบอกก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่การง้อไม่ใช่การไปวิ่งไล่ตามเขา แต่เป็นการตั้งค่าใหม่ให้เขากลับมามองคุณด้วยสายตาเดิมที่เคยหลงคุณ ถ้าคุณฟังจนจบครับ คุณจะได้แผนทำจริง เจ็ด วัน ที่จะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยเปลี่ยนทันที ขอเริ่มด้วยตรงนี้ก่อนว่าทำไมความรักมันถึงจืดลงทั้งๆที่เรายังรักกัน ความรักมันไม่ได้หายไปไหนเพราะคุณไม่ดีนะครับ ส่วนใหญ่มันหายไปเพราะชีวิตคู่เนี่ยพาเราเข้าโหมด routine ครับ อย่างเช่น คุยแต่เรื่องลูก เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องบ้าน พอเหนื่อยก็แยกย้าย เจอหน้ากันมันเลยกลายเป็นเหมือนทีมงานในโปรเจกต์เดียวกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความรู้สึกนี้ ผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน และพออยู่แบบนี้ไปนานๆเนี่ยสมองของผู้ชายจะประเมินใหม่โดยอัตโนมัติว่าคุณเนี่ยคือความปลอดภัยไม่ใช่ความตื่นเต้น ทีนี้กุญแจสำคัญเนี่ยคือความรักกับความปรารถนาเนี่ยมันคนละระบบกัน อันนี้สำคัญมากครับ ความรักเนี่ยมันต้องการความใกล้ชิด ความมั่นคง แต่ความปรารถนาหรือแรงดึงดูดเนี่ยมักจะต้องการพื้นที่ ความเป็นคนละคนและความน่าค้นหาครับ คุณเอสเธอร์ เพอริลนะครับนักบำบัดคู่รักชื่อดังเนี่ยนะครับเขาพูดประเด็นนี้ชัดมากครับว่าเมื่อความใกล้ชิดหลอมรวมจนแน่นเกิน มันทำให้ความต้องการเนี่ยลดลง ไม่ใช่เพราะไม่รักนะครับ แต่เพราะใกล้จนไม่เหลือระยะให้คิดถึง ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยรักมากขึ้นอย่างเดียว แต่ทำให้สมองเขาเนี่ยเปิดโหมดอยากได้คุณกลับมา ทีนี้มาดูวิธีการ reset สมองนะครับว่า reset สมองเนี่ยคืออะไร ผมจะอธิบายเป็นแบบวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย เวลาเราพูดว่า reset สมองเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไปสะกดจิตเขานะครับ มันคือการเปลี่ยนสัญญาณที่สมองเขาได้รับ เพราะช่วงแรกที่จีบเนี่ยสมองผู้ชายมักจะอยู่ในระบบรางวัลและแรงจูงใจ งานวิจัย เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยของ Helen Fisher เนี่ยนักจิตวิทยาชื่อดัง และทีมเนี่ยเขาพบว่าตอนคนกำลัง in love เนี่ยสมองส่วนที่เกี่ยวกับพวก reward and motivation เนี่ยหรือว่ากลุ่มโดปามีนเนี่ยจะทำงานสูงขึ้นนะฮะ แต่พอแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันนานๆไปแล้ว สัญญาณพวกความใหม่ความท้าทายความน่าค้นหาเนี่ยมันได้หายไปนะครับ สมองก็เลยประหยัดพลังงานครับ กลับเข้าไปที่โหมดชิน ข่าวดีคือระบบเนี้ยถูกกระตุ้นได้ด้วยวิธีที่ถูกต้อง เรามาดู framework reset กันนะครับคำว่า reset เนี่ย R E S E T เนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็น ห้า ตัวทำครบ ห้า ตัวนี้บรรยากาศกลับมาจีบกันใหม่ได้จริงครับ ตัว R นะครับ ตัวแรกคือ remove ครับ เราต้องเอา routine ที่ฆ่าเสน่ห์เนี่ยออกไปก่อน สิ่งแรกที่ต้อง reset เนี่ยก็คือเลิกส่งสัญญาณที่ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นแม่หรือว่าผู้จัดการบ้านมากกว่าผู้หญิงครับ ตัวอย่างสัญญาณที่ฆ่าเสน่ห์เนี่ยคือเปิดปากทีเป็นคำสั่ง บ่นจับผิดถูกป่ะอาปากปุ๊บพูดอะไรปุ๊บเป็นคำสั่งบ่นจับผิดคุยกันเฉพาะเรื่องที่เป็นปัญหาครับหรือทักไปคุยกับเขาเนี่ยเพื่อเคลียร์อย่างเดียวเลยไม่มีการ connect หรือเชื่อมใจเลยและคุณรู้ไหมครับนักวิจัยความสัมพันธ์ของดรจอห์นกอตแมนพบว่าคู่รักที่มีความสุขนะฮะมักมีสัดส่วนปฏิสัมพันธ์แบบบวกต่อลบอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งหมายความว่าสมมติ คุยกันหกเรื่องใช่ไหมคุณต้องคุยเรื่องบวกห้าเรื่องแล้วเรื่องลบเนี่ยมีแค่หนึ่งเรื่องอันเนี้ยนะครับคู่แต่งงานชีวิตคู่มันถึงจะไปรอดนะครับ โดยเฉพาะตอนที่มีความขัดแย้งเนี่ยนะครับเราจะแปลภาษาง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณอยากพูดเรื่องซีเรียสสักหนึ่งครั้งเนี่ยคุณต้องสะสมพลังงานบวกไว้ให้พอไม่งั้นเนี่ยมันจะปิดลับมันเหมือนกับคนที่เปิดปากอ้าปากคุยกันอีกทีก็ทะเลาะกันด่ากันนะฮะมันก็จะทะเลาะกันไปแบบนั้นเรื่อยๆไม่มีวันจบวันสิ้นนะครับแต่ถ้ามันมีเรื่องดีๆมาเยอะแล้วเฮ้ยมีเรื่องผิดใจหรือไม่ถูกใจกันแค่นิดเดียวแล้วคุยกันเนี่ยโอเคมันจะรับได้มันจะเปิดใจฟังยกตัวอย่างประโยคนะครับอย่างเช่นอ่ะเดิมที่คุณเคยพูดไว้เนี่ยคุณไม่เคยช่วยฉันเลยนะ ให้เปลี่ยนเป็นถ้าคืนนี้คุณช่วยฉันสิบห้านาทีเนี่ยฉันจะโล่งมากเลยค่ะหรือจากเดิมนะคุณก็ดุเขาทำไมกลับดึกอีกแล้วนะครับให้เปลี่ยนเป็นฉันคิดถึงนะอยากมีเวลาคุยกันหน่อยก่อนนอนเนี่ยเห็นไหมมันมันดูดีขึ้นถัดมาตัว E นะครับคือ elevate ตัวตนของคุณ elevate แปลว่ายกตัวตนของคุณให้กลับมาน่าดึงดูดความจริงเจ็บๆคืออะไรรู้ไหมครับคนเราจะอยากได้ของที่มีคุณค่ามากกว่าของที่พร้อมให้ตลอดเวลา คือตรงนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเล่นตัวนะแต่คุณจะต้องกลับไปเป็นผู้หญิงที่มีโลกของตัวเองนะครับมีพลังมีชีวิตมีเสน่ห์นี่คือสิ่งที่ Esther Perel นะครับพูดบ่อยมากในแนวคิดเดียวกันนะฮะเขาบอกว่าความปรารถนาต้องการพื้นที่เนาะและความเป็นตัวของตัวเองดังนั้น E เนี่ยคือการยกระดับพลังงานของคุณครับอย่างเช่นแต่งตัวให้ตัวเองก่อนไม่ใช่เพื่อเขาอย่างเดียวถูกป่ะคุณต้องแต่งตัวให้ตัวเองชอบทำกิจกรรมที่คุณชอบโดยที่คุณไม่ต้องรอเขาทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่าไม่ใช่คุณรอเขาตัวถัดมานะครับคือตัว S ครับ Spark ความใหม่และความตื่นเต้นนี่คือปุ่มลับของสมองผู้ชายเลยครับงานวิจัย Novelty นะครับเป็นงานวิจัยคลาสสิกของ Arthur Aron นะครับและทีมเนี่ยเขาพบว่าคู่ที่ทำกิจกรรมใหม่และเร้าใจร่วมกันมีความพึงพอใจในความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นกว่าคู่ที่ทำกิจกรรมสบายๆธรรมดานะครับสรุปก็คือถ้าคุณอยากจะให้รักมัน awaken นะมันตื่นขึ้นนะคุณต้องพาชีวิตออกจากโหมดเดิมครับตัวอย่างกิจกรรมนะที่ใหม่แล้วก็เร้าใจเอาแบบไม่ต้องแพงก็ได้นะครับอย่างเช่น ง่ายๆเลยไปคาเฟ่ที่ไม่เคยไป แล้วก็แต่งตัวให้เหมือนเดทแรกเห็นไหม หรือว่าลองไปลงคลาสสั้นๆด้วยกันอย่างเช่นคลาสทำอาหารปั้นเซรามิกตีกอล์ฟตีแบดนะครับหรือจะไปฟิตเนสไปยิมด้วยกันก็ได้นะครับหรือคุณจะเปลี่ยนบรรยากาศมื้อเย็นจากเดิมที่กินกันเงียบๆเปิดทีวีต่างคนต่างเล่นมือถือให้เปิดเพลงจัดโต๊ะสวยๆมีเทียนมีผ้าปูโต๊ะมีจานให้เหมือนร้านอาหาร นะครับหรือไปทงไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมไปเที่ยวทีมันก็ทำให้รักกันมากขึ้นคุณจำไว้นะครับเราไม่ได้ทำเพื่อให้เขาพอใจแต่เราทำเพื่อปลุกระบบรางวัลในสมองให้เชื่อมคุณกับความรู้สึกดีอีกครั้งถัดมาตัว E ครับคือ express ครับคือการชื่นชมแบบถูกจุดนะผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยหิวการยอมรับ มากกว่าที่เขาพูดนะ แต่ผู้หญิงจำนวนมากก็ให้เขาแบบผิดจังหวะ คือให้เฉพาะตอนที่อยากให้เขาทำอะไร อย่างเช่น อยากจะขอเงินเขาอย่างเงี้ย หรืออยากจะให้เขาซื้อนู่นซื้อนี่ให้อย่างเงี้ย ก็ค่อยชมเขาหรือพูดหวานๆนะครับ trick คืออย่างนี้ครับ ชื่นชมโดยไม่ต้องขออะไรเลย ตัวอย่างประโยคนะครับ อย่างเช่น ขอบคุณนะ ที่วันนี้คุณจัดการเรื่องนี้นี้นี้ฉันรู้สึกว่าคุณพึ่งพาได้มากเลยค่ะ ฉันชอบตอนคุณจริงจังกับงานมากเลยค่ะ มันดูเท่มาก มันดูคุณตั้งใจทำเพื่อเรามากนะ เห็นไหมมันดูเล็ก แต่สำหรับสมองผู้ชายเนี่ยมันคือการคืนสถานะให้เขากลับมาเป็นผู้ชายที่คุณภูมิใจ และเขาจะอยากกลับมาอยู่ใกล้คุณมากขึ้นครับ ตัวสุดท้ายครับ touch ครับ ตัว T ก็คือ touch and tension ครับ สัมผัสบวกความขี้เล่นนะฮะความคลั่งรักเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากบทสนทนาอย่างเดียวนะ มันเกิดจากบรรยากาศสัมผัสเห็นไหมการแตะต้องตัว skinship ความขี้เล่น สบตาเขาสามวินาทีนะครับ แล้วยิ้มแบบมีความหมายนะฮะหรือแตะไหล่แตะมือสั้นๆ ตอนเดินผ่าน หรือส่งข้อความสั้นๆ แบบจีบๆอย่างเงี้ยไม่ต้องยาวอย่างเช่น วันนี้คุณหล่อแบบแปลกๆนะเห็นไหมหรือว่าคิดถึงนิดนึงนะวันนี้เห็นไหมมันก็แบบมีความแบบเอย่างวะนะครับ นี่คือ tension แบบผู้ใหญ่นะที่เราไม่ต้องง้อไม่ต้องอ้อนเกินแต่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังเป็นผู้หญิงที่เขาอยากได้นะครับ แต่เทคนิค reset เนี่ยที่ผมสอนเนี่ยจะ work สุดก็ต่อเมื่อคุณทำมันนะจากตัวตนที่เป็นมันจริงๆ ไม่ใช่ทำเพราะพยายามที่จะเป็นหลายคนเนี่ยทำเทคนิคได้ แต่ทำไม่รอดไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งนะ แต่เพราะข้างในอ่ะคุณยังอยู่ในโหมดกลัวเสียเขาครับเพราะข้างในคุณยังขาด ต่อให้คุณใช้หลักการการหายไปหรือ push and pull มันก็จะออกมาเป็นพลังงานลนๆนะแบบลนลานนะแล้วผู้ชายจะจับได้ทันที เพราะมัน fake ไงมันไม่จริง เพราะงั้นผมเลยตั้งใจออกแบบคอร์สสั่งจิตพลิกสถานะ เพื่อพาคุณเนี่ยกลับไปเป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องง้อใครนะครับ ในภาคแรกเนี่ยนะครับก็คือสั่งจิตพลิกสถานะเนี่ยผมจะพาคุณเข้า the Goddess State ครับแบบเป็นระบบเลย ก็คือตั้ง self concept ใหม่เลยให้คุณกลับมาเป็นรางวัล แล้วพาคุณใช้ law of assumption นะครับหรือว่า living in the end เนี่ยของ Neville Goddard เนี่ยนะมันเป็นเทคนิคที่ทำให้ท่าทีของคุณเนี่ยเปลี่ยนแบบธรรมชาติ พร้อมเวิร์กช็อปรายวันที่ทำให้คุณเต็มจนเขาเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเธอดูมีเสน่ห์ขึ้น แล้วนี่ฉันไม่ได้เป็นศูนย์กลางชีวิตเธอแล้วหรอสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้จะได้ราคาพิเศษไปเลย จากปกติเนี่ยราคาคอร์สนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่เฉพาะเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้จะได้ราคาที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ทักไลน์มาที่ Line at KruWoody ได้เลยนะครับ และตอนนี้ผมจะให้แผนทำจริงนะ เจ็ด วันสำหรับคนที่อยากเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที Day แรกนะครับวันที่ หนึ่ง หยุดบ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนครับ จากเดิมที่เคยบ่นเนี่ยให้มีสติแล้วก็เอ้ยอย่าเพิ่งพูดนะฮะ แล้วส่งหนึ่งข้อความชื่นชม โดยที่ไม่ขออะไรนะครับ เป็นการพูดชมอ่านอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ วันที่สอง มีเวลาของคุณ หกสิบ นาทีที่ไม่ต้องเกี่ยวกับเขาอย่างเช่นทำสวยออกกำลังกายไปคาเฟ่แล้วกลับมาบ้านด้วยพลังงานที่ดีนะครับ Day สามครับวันที่สามให้คุณเปลี่ยนบรรยากาศบ้านหนึ่งจุด อย่างเช่นโต๊ะกินข้าวเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนเพลงในบ้านให้มันเหมือนเป็นการเดทนะครับ ถัดมาวันที่สี่นะครับนัดเดทเก้าสิบนาทีนะครับที่คุยกับเขาแบบกระหนุ่งกระหนิงจริงๆห้ามคุยเรื่องปัญหาเรื่องลูกเรื่องเงินเชื่อผมผมทำตรงนี้มาแล้วรู้เลยว่าจากเดิมที่เราเฮ้ยคบกันมานานแล้วมันจะทำได้เหรอวะพอทำจริงมันได้ครับมันเริ่ม spark นะฮะถัดมา day ห้าครับเล่าความทรงจำที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกดีหนึ่งเรื่องแล้วหยุดนะครับไม่ต้องพูดอะไรต่อนะฮะ วันที่หกครับส่งข้อความจีบสั้นๆหนึ่งประโยคบวกสัมผัสเบาๆหนึ่งครั้งและวันที่เจ็ดครับให้ถามคำถามปลุกแรงดึงดูดเช่นถ้าเราย้อนกลับไปวันแรกที่จีบกันอะไรในตัวฉันที่คุณชอบที่สุดหรือว่าเฮ้ยคุณคลิกฉันตรงไหนอะไรเงี้ยเห็นไหมมันช่วยทำให้ memory เขา recall ตรงนี้ขึ้นมานะครับคำถามนี้ไม่ได้จับผิดนะครับแต่เพื่อให้สมองเขาเนี่ยได้ค้นไฟล์ความทรงจำดีๆแล้วเชื่อมกับคุณอีกครั้งและอย่าลืมนะครับคุณไม่ได้หมดเสน่ห์คุณแค่ต้องเปิดโหมดผู้หญิงที่เขาอยากจีบอีกครั้งผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมครูวู้ดดี้จิตวิทยาความรักสวัสดีครับ